ฝ่ายชายไล่ลงรถแต่งชุดคอสเพลย์ทุกคืนไม่ช่วย เรือนหอร้าง ฟร้อง ศุภกิจ ฉะเดือด เอ้ ชุติมาจบไม่สวย รักห่าง สามสิบเอ็ด ปี ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองอย่างหนักว่าเลิกรากับแฟนรุ่นลูก ฟร้อง ศุภกิจที่อายุห่างกันกว่า สามสิบเอ็ด ปีแล้วหรือเปล่า หลังต่างฝ่ายต่าง unfollow ไอ จี แถมยังลบรูปคู่ออกเกลี้ยง อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา เอ้ ชุติมา ก็ได้ออกมาตอกย้ำว่าเลิกกับฟร้องแล้ว โดยเผยคลิปที่เมาส์กับต้อมรัชนีกรพันมณีพร้อมแคปชั่นว่ายังไงวิฮาฮาโดยระหว่างการสนทนาของทั้งสองคน เอก็เผยว่าโหลโหลมีใครโสดบ้างไหมคะ หาผู้ชายดีๆโสดๆมีไหมต้อมก็ตอบกลับมาว่ามีอะไรหนักใจพูดมา เจ้าตัวก็เผยว่าผู้ชายมันงี่เง่า ฉันเลยอยู่คนเดียวไม่รักดี ล่าสุด ฟร้อง ศุภกิจได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก หลังเอ้ ชุติมาประกาศยุติสัมพันธ์ด้วยการโพสต์ภาพนั่งในร้านอาหารพร้อมแคปชั่นเป็นคนตรงๆ ตอนนี้ยังว่างข้างๆยังไม่มีใคร โสดแล้วไปไหนก็ได้ โคตรมีความสุขเลย ก่อนหน้านี้ เอ้ ชุติมาควงฟร้องสามีเด็กเปิดใจเรื่องราวความรักต่างวัย สามสิบเอ็ด ปี พิสูจน์รักแท้เกือบ ห้า ปี ฟร้องเผยถึงเรื่องเกือบถอดใจไม่ได้ไปต่อ เพราะถูกมองว่าเป็นแมงดาเกาะผู้หญิง เจ้าตัวบอกว่าที่บ้านรับไม่ได้ว่ามีลูกชายเกาะผู้หญิงกิน ผมอยากบอกว่าผมไม่ได้เกาะใคร ที่บ้านผมมีฐานะ ยอมรับสนั่นวงการบันเทิง อดีตนางสาวไทยฝ่ายหญิงอายุ ห้าสิบสอง ปี กับฝ่ายชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คบกันมาตั้งแต่ผู้ชายอายุ สิบเจ็ด ปี อายุห่างกัน สามสิบเอ็ด ปี ไม่มีใครอีกแล้ว เอ ชุติมาถามกลับสนั่นวงการบันเทิงไหม รักต่างวัยแบบนี้ ขณะที่ฟร้องเผยว่าปรับตัวกันเยอะ ทั้งการกิน การนอน การไปเที่ยว เพื่อน แต่ตอนนี้เข้ากันได้หมด ฟร้องเผยว่าพี่เขาชอบบ่น บ่นตั้งแต่ขึ้นรถ ขับรถออกจากคอนโดไปทำงาน เอเผยบ้างว่าพูดจาทะเลาะกัน เขาก็ไล่เราลงรถ ตอนตีหนึ่งฝนตก เดินลงไปแบบใน เอ็ม วี เลย สุดท้ายเขาก็มาหาเรา สามชั่วโมง แต่เอแอบกลับไปที่คอนโดตั้งนานแล้ว ให้ฟร้องตามหาไป เกือบตีกันกลางรายการ เจอคำถามสมมุติ ช่วงเอาคืน ถ้าเอไลน์ฟร้องลงจากรถ ฟร้องบอกก็โทรเรียกผู้หญิงอื่นมารับ เอถึงกับคืน ถึงกลับผลักหัว พร้อมบอกกล้าหรอ พร้อมทำหน้าตาเอาเรื่อง จนพิธีกรต้องช่วยกันห้าม เรียกเสียงฮากลางรายการ บอกเรื่องสมมุติ แถมถึงกับออกปากติดตลกว่า ฟร้อง ถ้าเรื่องจริงมึงตายแน่ หนุ่มฟร้องยังเผยอีกว่า ส่วนตัวแล้วชอบพี่เอในลุคชุดนอน แต่เป็นชุดนอนที่ไม่ได้นอน แถมทุกคืนพี่เอก็จะชอบแต่งคอสเพลย์และเตรียมทำการบ้านด้วยกันเสมอ และเอก็ทำใจรับแล้วว่าวันหนึ่งฝ่ายชายจะต้องไปมีครอบครัวกับผู้หญิงที่สามารถเป็นแม่ของลูกได้ เนื่องจากตนอยู่ในวัยหมดประจำเดือนแล้ว ไม่สามารถมีลูกได้แล้ว บวกกับอายุที่มากขึ้น